สวัสดีค่ะเจอกันหรือเปล่าเห็นเปล่าวันนี้ค่ะเราก็จะมา สระผมบาร์บี้ กันดีค่ะเอาที่เราซื้อมานะคะเพราะเราเก็บผมมันฟูมากเลยเรานำมาสักเลยอย่างแรกก็มีแชมพูของอะไรก็ได้ ต่อไปผ้า ต่อไปตุ๊กตาบาร์บี้ที่เราจะ ให้มันสระผมนะคะเรามาดูกันเลย นี่นะคะน้ำที่เราเตรียมไว้ ถ้าเมื่อกี้เห็นเท้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะไม่มีที่จะนั่งจริงๆแล้ว ต่อไปเราก็ นี่นะคะเราจะหาผ้ามาคลุมเดี๋ยวเราขอเอาผ้า โอเคค่ะก็ตุ๊กตาบาร์บี้เราก็พร้อมที่จะสระ ผมกันแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขยับตัวบาร์บี้ คุณบาร์บี้นิดนึงนะคะ เพราะคุณบาร์บี้อยากติดผมค่ะเอ๊ะไม่ใช่ค่ะ อยากได้น้ำที่จะสระผมนะคะ พอแบบเอาน้ำรูปฝาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้แชมพูเดี๋ยวเปิดแชมพูก่อนเปิดยากเพราะเรามือหนึ่งเราใช้ตัวหนึ่งถ่ายกล้องอีกตัวหนึ่ง สระ ที่มือที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะนะคะ มือดิฉันเองค่ะ ถ้ามือเราดำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า แสงจากห้องน้ำมันไม่เพียงพอ เดี๋ยว ยาสระผมของเราเป็นสีแดงนะครับ อย่ามองเป็น สีแบบ สีโสโครกนะคะ เดี๋ยวสระผมบาร์บี้กันเราขอเอามืออีกข้างหนึ่งสระผมบาร์บี้กันนะคะ บาย เดี๋ยวมือเปียก โอเคค่ะนี่ก็ได้แล้วเราเตรียมน้ำอีกอันหนึ่งเพื่อจะล้างนะคะ ไป ออดแอดออดแอดอุ้ยฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้อยู่ในห้องน้ำ โอเคค่ะตอนนี้บาร์บี้เราก็อยู่ใน ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สระ จนให้ ตัว ฟองอะไรฟองสบู่ออกไปนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนี้กันนะคะ อะไร ชาร์จอยู่ไง โอเค โอ้ my god โอเค ได้แล้วผมบาร์บี้แบบนี้ อะไร ฮะ เออ อยู่ตรงนี้